เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota สามห่วงครับสามห่วงปี 94 ครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยเงาฉ่ำครับแม็กสวยๆกับยางนอกหนาๆไปใช้กันอีกยาว ห้องเครื่องสวยคันหน้าเดิมบางครับบอดี้ดีไม่มีชนหนักครับลงเครื่องมาครับแรงๆเลยทีเดียว twin cam Toyota รถปี 95 ครับเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็น สีสวยไปขับใช้งานคุ้มๆกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายในราคาเพียง 38,000 บาทเท่านั้นเองราคามอไซค์ครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คันนี้เคยลงแก๊สนะครับ มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสมีแอมปีให้ด้วยครับ มีแผงซาวภายในเบาะหนังฟูๆไม่ขาดทั้งหน้าข้างหลังนะครับกระจกไฟฟ้า4บาน 38,000 บาทเท่านั้นเอง สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ